ถือให้ไหม
สวัสดีครับมื้อนี้ อยู่ บางใหญ่นะครับ อยู่ไอ้เซ็นทรัลเวสเกต บ่ได้ อยู่ไร่อยู่นาเด้อมื้อนี้ จะ ลงคลิป ให้พี่น้องได้ หายคิดถึงครับ เพราะว่าตอนนี้บ่ได้ ออกไปไส อยู่หน้าเซ็นทรัลเวสเกตครับ ตอนนี้กำลังก่อสร้างถนน เต็มไปหมดเลย ซ้ายมือก็จะไป ทางแครายเนาะครับ อันนี้เราจะไปขับรถมา ก็สิมี ตอนนี้ก็ลงไปแบบ มีหยังก็สิลงไปให้พี่น้องเบิ่ง นะครับก็สิบ่ทัน ฟิกว่าต้องเป็นจั่งซั้นจั่งซี้เนาะครับเพราะว่า ตอนนี้มือใหม่ก็เลยต้อง พยายามลง YouTube ให้พี่น้อง ได้ติดตามกันไปเรื่อยซะก่อน ตอนนี้ก็สิมีการสร้าง ถนนอยู่นะครับแถวบางใหญ่ แถวนี้ก็สิมีขาย ต้นไม้หลายๆเนาะครับเนาะ แถวนี้ ขายพวก ไม้ประดับ ตกแต่ง บ่ได้เฮ็ดเรือนใหม่ หลายแถวนี้
ลูก stop อยู่เหรอ ฮะ
ยัง
ก็ว่าอยู่ไม่ถึง
ข้างหน้าก็จะเป็น เส้นทรัลเวสเกตนะครับ อันนี้เขายูเทิร์นมา เขาสิ ไปทาง พุ่นละทางสุพรรณ ถนนเส้นนี้ก็คือเส้น กาญจนาภิเษกนะครับ กาญจนาภิเษก ถนนหมายเลข9ผมก็ อยู่นี่แหละครับอยู่ นี่ละ นนทบุรีครับอยู่บางบัวทอง จักหน่อยก็บ่ทันเปิดเทอมดอกตอนนี้เรียนออนไลน์อยู่ สิ้นเดือนนี้สิได้เปิดบ่บุนี่ ปวดหัวครับโอ้ย สุดยอดเลย บอกเบิ่งหนังสือมันเล่นเกมพุ่นนะ <laughs> ลูกชายสองคน ครับเส้นทรัลเวสเกตอยู่ขวามือครับอยู่ซ้ายมือจะเป็น ตลาดบางใหญ่นะครับ เมอรี่คิง เอ้ยบิ๊กคิง เป็น เขาปิดไปอะเนาะครับบิ๊กคิง เมอรี่คิง สมัยถ้า กี้กะว่าดังคักเหรอครับ แต่นี่เขาปิดไปแล้วเป็นตึกร้างไปแล้ว นะครับอยู่ซ้ายมือครับ
เสียดายนะมันใหญ่มากเลยเนาะ
ใหญ่คักใหญ่ดีสมัยตะกี้
ใหญ่ใหญ่
ดังครับ
ใหญ่มากเลยนะ เสียดาย เสียดายสถานที่ ใหญ่จริงอ่ะ ทะลุนู่นเลยดูดิ เสียดายมาก
ข้างบนก็จะเป็นสถานีรถไฟ ไฟฟ้า ก็ฝาก กดไลค์กดติดตาม ให้นำเด้อครับ YouTube มือใหม่ ตอนนี้ก็คลิปก็ลงไปว่าทันหลายดอกก็ คอยทยอยลงไปเรื่อยๆ ฝากพ่อแม่พี่น้องก็ <laughs> อย่าเพิ่มเพื่อนนะครับ <laughs> ช่องน้อยๆของเรา
พูดอะไรคนเดียว จะพาไปสำรวจ
อันนี้เราอยู่อั่นเส้นแยกไอ้ บางกรวยไทรน้อยนะครับเนี่ยสะพาน บางกรวยไทรน้อย แล้วที่นี่เราก็สิ ชิดซ้ายเพื่อที่จะออก ขึ้นเส้นสุพรรณนะครับ บ้านอยู่ทางพุ่น เส้นสุพรรณแต่ว่าเป็นเขตของ อำเภอนนทบุรีนะครับ ชิดซ้ายไว้ นี่ครับ ไปน้อยเดียวครับ คลิปนี้ก็จะมีเท่านี้นะครับ ฝากติดตามนำเด้อครับช่องน้อยๆของเรา สวัสดีครับ